ประวัติอำเภอพิบูลมังสาหาร พิบูลมังสาหารเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีประเทศไทย อยู่ห่างจากอำเภอเมืองอุบลราชธานีประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร เดินทางไปตามทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด อำเภอพิบูลมังสาหารเดิมชื่อบ้านกว้างลำชะโด พระพรหมราชวงศากุทอง เจ้าเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช ได้ขอตั้งขึ้นเป็นเมือง เจ้าพญากำแหงสงคราม จึงนำความกราบบังคมทูลพระกรุณา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกบ้านกว้างลำชะโดเป็นเมืองพิบูลมังสาหาร เมื่อวันอาทิตย์แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบสอง ปีกุลเบญจศกจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ตรงกับวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก และโปรดเกล้าตั้ง ท้าวธรรมกิติกาจุมมนีเป็นพระบำรุงราษฎร์ จุมมนีเป็นเจ้าเมืององค์แรก ต่อมาเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ลดฐานะเป็นอำเภอขึ้นกับเมืองอุบลราชธานี และในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้เปลี่ยนชื่ออำเภอพิบูลมังสาหารเป็นอำเภอพิบูลมังสาหาร ในปัจจุบันมูลเหตุการตั้งเมืองพิบูลมังสาหารปีพศ สองพันสี่ร้อยสอง พระพรหมราชวงศากุทองเจ้าเมืองอุบลราชธานี องค์ที่สามเห็นว่าในจำนวนบุตรทั้งหมด มีหลายคนซึ่งพอจะเป็นเจ้าเมืองอุปราชราชวงศ์ราชบุตรทำราชการให้แก่บ้านเมืองได้ จึงได้มอบหมายให้ท้าวธรรมกิติกาจุมมนีท้าวโพธิสาราชเสือท้าวสีฐานสาง ซึ่งทั้งสามคนนี้เป็นบุตรที่เกิดจากหม่อมหมาแพงภรรยาคนที่สองของพระพรหมราชวงศากุทอง และท้าวขัตติยผู ซึ่งเป็นน้องต่างมารดาของท้าวธรรมกิติกาจุมมนีปรึกษาราชการงานเมือง เมื่อเป็นที่ตกลงกันแล้ว จึงสั่งให้จัดเรือและคนชำนาญล่องเรือเพื่อหาสถานที่สร้างเมืองใหม่ โดยล่องเรือไปทางทิศตะวันออกตามลำน้ำมูล จนถึงแก่งสะพือได้จอดเรือและข้ามไปสำรวจภูมิประเทศ ฝั่งขวาแม่น้ำมูล ทิศตะวันตกของแก่งสะพือ เมื่อเห็นว่าภูมิสถานเหมาะแก่การตั้งเมืองได้ จึงทำการบุกเบิกป่าตั้งแต่แก่งสะพือไปถึงห้วยบุงงง ให้พอที่จะตั้งบ้านเรือนได้ สามสิบถึงแปดสิบ ครอบครัว พระพรหมราชวงศาเจ้าเมืองอุบลราชธานีจึงได้จัดราษฎรเข้าไปอยู่หลายครอบครัว พร้อมทั้งให้ท้าวชัยมงคลและท้าวอุทุมพรผู้เป็นญาติลงไปอยู่ด้วย แล้วตั้งชื่อว่าบ้านกว้างลำชะโด เนื่องจากอาณาบริเวณตั้งอยู่ใจกลางของสองลำห้วย คือห้วยกว้างอยู่ทางทิศตะวันออก ห้วยชะโดอยู่ทางทิศตะวันตก ปัจจัยที่เอื้อต่อการตั้งเมืองพิบูลมังสาหารหนึ่งพระราโชบายของพระมหากษัตริย์สยาม หลังจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งเสด็จขึ้นครองราชย์ทรงเห็นว่าบ้านเมืองอยู่ในสภาพแตกกระจายเป็นก๊กเป็นเหล่า จึงมีพระราชประสงค์จะรวบรวมไพร่พลให้เป็นกลุ่มก้อนหรือเป็นเมือง จึงมีพระราโชบายให้จัดตั้งเมืองขึ้น และได้ถือเป็นแนวปฏิบัติของพระมหากษัตริย์ในรัชกาลต่อต่อมา ดังนั้นเมื่อมีเจ้าเมืองใดขอตั้งเมืองใหม่ จึงโปรดเกล้าให้ตั้งเมืองได้ตามประสงค์สองการปกครอง พระพรหมราชวงศากุทอง เจ้าเมืองอุบลราชธานีองค์ที่สาม พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า มีบุตรหลายคนและเห็นว่าท้าวธรรมกิติกาจูมมนีเป็นบุตรคนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถ มีสติปัญญาเฉียบแหลมและกล้าหาญ เมื่อตั้งเป็นเจ้าเมืองแล้ว ย่อมปกครองอาณาประชาราษฎร์ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขได้ และเป็นการขยายเขตการปกครองเพิ่มขึ้นด้วย สาม แหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์ บริเวณที่ตั้งเมืองเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำมูลที่อุดมสมบูรณ์ ดินดีเหมาะแก่การเพาะปลูก มีแหล่งน้ำสาขา หลายสายไหลลงสู่แม่น้ำมูล จึงทำให้บริเวณนี้อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารและสัตว์น้ำนานาชนิด เหมาะแก่การทำไร่ไถนาปลูกข้าว ซึ่งสามารถเป็นแหล่งเสบียงอาหารทั้งในยามสงบและเมื่อมีศึกสงครามสี่เมืองหน้าด่าน ในขณะนั้นประเทศฝรั่งเศสได้แผ่ขยายล่าอาณานิคมเพื่อหาเมืองขึ้นในประเทศเวียดนามและเขมร ได้ขยายเข้ามาในลุ่มแม่น้ำโขงตอนบน และมีทีท่าว่าจะรุกล้ำเข้ามาตามลุ่มแม่น้ำมูล ซึ่งหากมีการรุกล้ำดินแดนเกิดขึ้นจริง เมืองพิบูลมังสาหารจะเป็นเมืองหน้าด่านที่สามารถต่อต้านข้าศึก สกัดกั้นไม่ให้ศัตรูเข้ามาถึงเมืองอุบลราชธานีโดยง่าย โปรดเกล้าตั้งเมืองพิบูลมังสาหารปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก เมื่อได้ตั้งบ้านกว้างลำชะโดแล้ว ต่อมามีราษฎรเข้ามาอาศัยอยู่หนาแน่นขึ้นพอที่จะตั้งเป็นเมืองได้ จึงจัดสร้างศาลาว่าการขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำมูล แล้วรายงานไปยังพระพรหมราชวงศาเจ้าเมืองอุบลราชธานีก็เห็นชอบ จึงมีใบบอกกราบเรียนไปยังเจ้าพญากำแหงสงครามเจ้าเมืองนครราชสีมา เพื่อนำความกราบบังคมทูลพระกรุณาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกบ้านกว้างลำชะโดเป็นเมืองพิบูลมังสาหารนั้น เห็นจะให้ตรงกับชื่อแม่น้ำซึ่งแต่เดิมเรียกว่าลำน้ำมูล และเพื่อให้เมืองพิมูลเป็นคู่กับเมืองพิมาย ซึ่งตั้งอยู่เหนือลำน้ำมูลขึ้นไป และตามพระราชประเพณีเคยปฏิบัติมาในการตั้งเมืองขึ้นใหม่ พระมหากษัตริย์จะทรงโปรดเกล้าพระราชทานนามเมืองนามเจ้าเมืองพร้อมบรรดาศักดิ์และพระราชทานเครื่องยศส่วนเจ้าเมืองตามฐานะเมืองนั้นๆด้วย เจ้าเมืองและคณะอาญาสีเมืองพิบูลมังสาหาร พระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองและคณะอาญาสีหรือคณะอาญาสีที่ปกครองเมืองก่อนการปฏิรูปการปกครองดังนี้ ครั้งที่หนึ่งเจ้าเมืองพระบำรุงราชจูมณี นามเดิม ท้าวธรรมกิติยาจูมณีครองเมืองพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ อุปราชท้าวโพที่สาราชเสือราชวงศ์ท้าวศรีฐานสาง ราชบุตรท้าวขัตติยผูครั้งที่สองเจ้าเมืองพระบำรุงราชผู นามเดิม ท้าวขัตติยผูครองเมืองพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า อุปราชท้าวหลอดเป็นบุตรของพระบำรุงราชจูมณีราชวงศ์ ท้าวมินเป็นบุตรของพระบำรุงราชจูมณีราชบุตรท้าวแสงเป็นบุตรของพระบำรุงราชผูลำดับความเป็นมาของอำเภอพิบูลมังสาหารปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม หลังจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งสยามทรงโปรดเกล้าตราพระราชบัญญัติการปกครองท้องที่ขึ้นรศหนึ่งร้อยสิบหกตรงบพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบทางราชการจึงได้ลดฐานะเมืองพิบูลมังสาหารเป็นอำเภอพิบูลมังสาหาร ให้พระบำรุงราชผูเจ้าเมืององค์ที่สองเป็นนายอำเภอพิบูลมังสาหาร มีอาณาเขตกว้างใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ สามพันหกร้อยสี่สิบหกจุดสองสี่ ตารางกิโลเมตร ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ทางราชการได้เปลี่ยนชื่ออำเภอพิบูลมังสาหารเป็นอำเภอพิบูลมังสาหาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง กิ่งอำเภอด่านปากมูลสังกัดอำเภอพิบูลมังสาหารประกอบด้วยด่านปากมูลสุวรรณวารีบ้านด่านและโขงเจียมได้ยกฐานะเป็นอำเภอบ้านด่าน ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จึงเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอโขงเจียมและอำเภอโขงเจียมเดิม ได้รับพระราชทานเปลี่ยนนามเป็นอำเภอศรีเมืองใหม่ในปัจจุบัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทางราชการได้แยกพื้นที่ ตำบลตาลสุม ตำบลจิกเทิง ตำบลสำโรง และตั้งตำบลขึ้นใหม่อีกสามตำบล ได้แก่ ตำบลหนองกุง ตำบลนาคาย ตำบลคำว่า แยกออกจากอำเภอพิบูลมังสาหาร เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอตาลสุม และเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้ยกฐานะเป็นอำเภอตาลสุมในปัจจุบัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จังหวัดอุบลราชธานี ได้ขอให้กระทรวงมหาดไทยจัดตั้งอำเภอสิรินธรเป็นกรณีพิเศษ เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสที่ที่มีพระชนมายุครบ สามสิบหก พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทางราชการได้แยก ตำบลคำเขื่อนแก้วของอำเภอโขงเจียม และตำบลคันไร่ ตำบลช่องเม็ก ตำบลโนนก่อ ตำบลนิคมลำโดมน้อย ตำบลฝางคำของอำเภอพิบูลมังสาหาร จัดตั้งขึ้นกับอำเภอสิรินธร ตามพระราชกฤษฎีกาตั้งอำเภอสิรินธร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อันมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบห้า ที่ตั้งและอาณาเขต อำเภอพิบูลมังสาหารห่างจากอำเภอเมืองอุบลราชธานี สี่สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร หกร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร อำเภอพิบูลมังสาหารตั้งอยู่ทางตอนกลาง ค่อนไปทางทิศตะวันออกของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอตาลสุม อำเภอศรีเมืองใหม่ และอำเภอโขงเจียมทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอสิรินธร ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอบุญทริก อำเภอเดชอุดม และอำเภอนาเยีย ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอนาเยีย และอำเภอสว่างวีระวงศ์ รวมพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่งห้าศูนย์ ตารางกิโลเมตร สามร้อยสี่จุดหกเก้าสาม ตารางไมล์ ประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบสี่ คน ความหนาแน่น หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสองห้า คน ต่อตารางกิโลเมตร สี่ร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ คนต่อตารางไมล์ รหัสไปรษณีย์ สามสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ รหัสภูมิศาสตร์ สามสี่หนึ่งเก้า การแบ่งเขตการปกครอง การปกครองส่วนภูมิภาค อำเภอพิบูลมังสาหาร แบ่งการปกครองย่อยออกเป็น สิบสี่ ตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หมู่บ้าน หนึ่ง ตำบลพิบูล เขตเทศบาลเมือง สอง ตำบลกุดชมพู่ สิบเก้า หมู่บ้าน สาม ตำบลดอนจิก ยี่สิบสาม หมู่บ้าน สี่ ตำบลสายมูล สิบ หมู่บ้าน ห้า ตำบลนาโพ สิบเอ็ด หมู่บ้าน หก ตำบลโนนกลาง สิบสอง หมู่บ้าน เจ็ด ตำบลโพไซ สิบเก้า หมู่บ้าน แปด ตำบลโพสี สิบสี่ หมู่บ้าน เก้า ตำบลระเว สิบสอง หมู่บ้าน สิบ ตำบลไร่ใต้ สิบห้า หมู่บ้าน สิบเอ็ด หนองบัวฮี สิบหก หมู่บ้าน สิบสอง ตำบลอ่างศิลา สิบเจ็ด หมู่บ้าน สิบสาม ตำบลโนนกาหลง เก้า หมู่บ้าน สิบสี่ ตำบลบ้านแขม แปด หมู่บ้าน การปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่อำเภอพิบูลมังสาหาร ประกอบด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบห้า แห่ง ได้แก่ หนึ่ง เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร ครอบคลุมพื้นที่ตำบลพิบูลทั้งหมด สอง เทศบาลตำบลกุดชมพู่ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลกุดชมพูทั้งหมด สาม เทศบาลตำบลโพไซ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลโพไซทั้งหมด สี่ เทศบาลตำบลโพสี ครอบคลุมพื้นที่ตำบลโพสีทั้งหมด ห้า เทศบาลตำบลอ่างศิลา ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของตำบลอ่างศิลา หก องค์การบริหารส่วนตำบลอ่างศิลา ครอบคลุมพื้นที่ตำบลอ่างศิลา เฉพาะนอกเขตเทศบาลตำบลอ่างศิลา เจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลดอนจิก ครอบคลุมพื้นที่ตำบลดอนจิกทั้งหมด แปด องค์การบริหารส่วนตำบลสายมูล ครอบคลุมพื้นที่ตำบลสายมูลทั้งหมด เก้า องค์การบริหารส่วนตำบลนาโพ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลนาโพทั้งหมด สิบ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนกลาง ครอบคลุมพื้นที่ตำบลโนนกลางทั้งหมด สิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลระเว ครอบคลุมพื้นที่ตำบลระเวทั้งหมด สิบสอง องค์การบริหารส่วนตำบลไร่ใต้ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลไร่ใต้ทั้งหมด สิบสาม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวฮี ครอบคลุมพื้นที่ตำบลหนองบัวฮีทั้งหมด สิบสี่ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนกาหลง ครอบคลุมพื้นที่ตำบลโนนกาหลงทั้งหมด สิบห้า องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแขม ครอบคลุมพื้นที่ตำบลบ้านแขมทั้งหมด โรงเรียนมัธยมในอำเภอ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลพิบูลมังสาหารวิภาควิทยากร โรงเรียนอ่างศิลา โรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร โรงเรียนสังกัด องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง บ้านโพกลาง โรงเรียนพิบูลมังสาหาร โรงเรียนโนนกลางวิทยาคม โรงเรียนไร่ใต้ประชาคม โรงเรียนหนองบัวหินวิทยาคม สถานที่สำคัญ แหล่งท่องเที่ยว แก่งสะพือ แก่งไก่เคีย แก่งลำดวน แก่งไห้ ดอนคำพวง อนุสาวรีย์พระบำรุงราชจุมณี ดอกสุพรรณิกาสวนสาธารณภูหล่น โบราณสถานดอนขุนเงิน วัดสำคัญ วัดภูเขาแก้ว วัดสะแก้ว วัดดอนธาตุ วัดป่าปากโดม วัดกุดชมพู่ วัดป่าสนามชัย วัดสนามชัย วัดโพตาก วัดกิติราชเจริญศรี